พามาฟาดข้าวครับผม เฮ็ดแนวข้าวครับ
ไม้ยาวโพดดิ
จ่อบ่
คือว่างบ่นั่น
เอาไม้หินอ่อนเฮ็ดเอาครับ เทิร์นกัน เสมอบ่
มันลงหรอก
ย้อนยุคย้อนสมัยก่อนครับ มันบ่เต็มหน้ามัน เลยออกอีกติล่ะ คันว่า ยาว
เครื่องตี
<laughs>
หยาบเติบเด้ข้าว
ข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียวเตี้ย ค้ำใส่เข่า ปาด บึบ บึบ
โอเคเลย
ลืมนับซะละว่าฟาดจักเทื่อ บัดนี้เฮาก็จั่งมาเล็มออกอีกเนาะ
ตอนข้าวโลนง่ายมันก็บ่ถึง 10 เทื่อเด้อ
โอ้ ปีนพร้อม ปีนทางพร้อม มันแม่น 20 ปีแล้วบ่ บ่ได้ฟาดข้าว
คันสมัยตะกี้นี่เว้ย
คือพ่อ มันแม่น 20 ปีแล้วบ่ บ่ได้ฟาดข้าว
มันแตกบ่ติ
จัก
อีหลี
เอ้า ไม้หินอ่อนแตกแล้วบัด <laughs> ต่อครับบาดนี้ เปลี่ยนใหม่ เฮ็ดเป็นใหม่ วิธีหนีบข้าว โอ้ ปั๊บ แน่นดีปานหยังเนาะ นี่ สอง
เอาตัวนี้ขึ้นในทางนี้ เอาขึ้นดิ โอเค
อ่ะ
จักมัดแล้ววะ
จัก
ปีนก่อน
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ามัด ปีนครับบัดนี้
หยาบ หยาบเทิงมึน
<laughs>
สมัยแต่นี้ แต่สมัยแต่กี้คันจั่งซี้บ่ชนะแต่สิตีเพียงสนุก
โอ้ <laughs>
แต่กี้เพิ่นบ่มีฟอยล์นั่นเด้ เพิ่นตัดเอาไม้ไผ่ แหนงไม้ไผ่ที่มันเป็นหนาม
เดี๋ยวผมสิลองเฮ็ดเบิ่งครับบาดนี้
แหนบๆๆ แล้วก็
เปลี่ยนที่กันเฮ็ดกับพ่อครับผม
เอาเสียบเอาตีใส่
ก็ลองเฮ็ดเบิ่งครับ
เป็นฟอยล์
แต่เกิดมาก็กำลังได้เฮ็ดเองกับมือแล้วครับ
มากวาดเนี่ย กวาดจั่งซี้ ยามเพิ่นฟาดแล้วมันก็ออกมา แนวลม ลมตีเนาะ ลมฟาด
ก็ยังติดๆ ขัดๆ อยู่ครับผม
ข้างนอก
ข้าวก็หยาบแฮงนะครับ ฟาดยากคัก
คือบ่ลงเลย
พู้น เพื่อสิออกครับผม ฟาดสามเทื่อก็ยังคือเก่าอยู่ครับ ฟาดก็ประมาณ 40 ฟ่อนครับผม ฮ่ายใส่สอบได้สองสอบครับผม
ต้องเปิดพัดลมไว้นะ
ปีนทางครับ
ทางออก ทางออก
พัดลมใหญ่ มันก็บ่ค่อยร้อนปานใดครับผม แล้วไปครับอันหนึ่งเรียบร้อย
แต่มื้อนี้คือจั่งหนัก
แต่เกิดมาก็กำลังเคยเฮ็ดครับผม ก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าให้ฟังครับ ฟาดข้าว เบิ่งติล่ะครับ หยาบแฮงครับ ข้าวเตี้ยครับผม
ต่ำเลย
ข้าวเหนียว ไว้เฮ็ดแนวปีหน้าครับ ก่อนสิฟาดนี่ก็มานั่งเลือก
มัน เปิดเลย
เอาข้าวจ้าวออกครับผม ข้าวมันก็แกมแหน่อยู่ครับ แต่เราก็มาเลือกเอา พู้นน่ะเบิ่งครับฟาด เพื่อสิออกครับผม 40 ฟ่อน สิบ่ได้ผึ่งไว้ก่อนบ่
ก็สิเอาทิ้งไว้ในจักหน่อย มันสิบ่นั่นไปปานใด
แต่ว่าคันคล่องแล้วก็ใช้เวลาบ่โดนครับผม ยังติดติดขัดขัดอยู่ครับ กำลังฟ่อนที่สองนะครับนี่ เพื่อสิแล้วครับ โอ้ เริ่มคล่องแคล่วครับผม ข้าวก็เม็ดไคแหน่อยู่ครับ เรียบร้อยครับผม
ถือบ่
ข้าว 40 ฟ่อนเนาะพ่อ แม่นบ่
45
45 ฟ่อนครับ สิได้ประมาณสอบหนึ่งครับ
มันมาแต่ไส
บ่รู้
อิหยังเอามาแต่ไส
เรียบร้อย สิร่ายใส่สอบครับ หว่านปีหน้า
ไม่เอา ใส่กาบเอาหน่อยหนึ่ง
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ